อีกหนึ่งสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้เราไม่สามารถประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้นะคะ สิ่งนี้เป็นอะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือการที่เราไม่ยอมเชื่อใจตัวเอง ไม่ยอมมั่นใจตัวเอง ว่าเราอ่ะจะทำได้จะสำเร็จได้ เราเชื่อไม่สุด เราแค่มีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำ แต่พอเราทำไปแล้ว ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นดังใจ เราก็พยายามหาเหตุผลต่างๆ มาคัดค้านว่าเราทำไม่ได้เพราะอะไร มันไม่ใช่ทาง มันไม่โอเค มันไม่มีความสุข แล้วเราก็อาจจะเลิกทำไปนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือเราอาจจะไม่ได้มีความอยากมากพอ อยากที่จะสำเร็จมากพอนะคะ ก็คือการที่เราทำก็คือเหตุผลหนึ่งคือเราอยากที่จะทำเราอยากที่จะประสบความสำเร็จอันนี้จริง แต่ความอยากของเรามันไม่ได้อยากมากพอ อยากถึงขนาดที่จะต้องยอมแลกหรือยอมเสียสละอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายและประสบผลสำเร็จได้ ตรงนี้เรายังมีไม่มากพอนะคะพี่ไข่ขอพูดแบบนี้นะคะว่า การที่เราจะเข้ามาทำออนไลน์ ถ้าหากว่าเราเป็นแค่คนธรรมดายังไม่มีพื้นฐานอะไรมาเลย มันเป็นอะไรที่เราก็จะต้องค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็เริ่มต้นจากศูนย์มาก่อน เราเริ่มต้นได้เลย ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้ทีละเรื่องทีละอย่าง ถ่ายรูปเป็นไหม ทำคอนเทนต์เป็นหรือยัง เขียนคอนเทนต์ได้ไหม ตัดต่อคลิปวิดีโอได้ไหม แล้ววันนี้ไลฟ์สดเป็นหรือเปล่า ไลฟ์สดเป็นกับไลฟ์สดได้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะอย่างนั้นมันมีอะไรอีกหลายอย่าง หลายปัจจัย สิ่งที่พี่ไข่พูดมาทั้งหมดนี้ ไม่สามารถที่จะเชี่ยวชาญชำนาญหรือว่าเก่งปุ๊บปั๊บขึ้นมาภายในระยะเวลาแค่3 วัน 7 วัน 1 เดือน 2 เดือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ไข่พูดมาทั้งหมดนี้หมายถึงการที่เราจะต้องลงมือทำซ้ำๆย้ำๆสม่ำเสมอ วันนี้ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ศรัทธาในตัวเอง แล้วก็ไม่เชื่อในตัวเองว่าเราจะทำได้เราจะประสบผลสำเร็จได้ ยังไงก็ยากมากที่เราจะประสบผลสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะการที่เรา ไม่มีความอยากที่จะสำเร็จมากพอ อยากที่จะสำเร็จอยากได้แต่มีไม่มากพอนะคะ ตรงนี้แล้วถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เก่งมากๆเลย แล้วเขาก็มาการันตีว่าจะนำพาให้เราสำเร็จ ขอให้คุณเชื่อไปเลยว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะนำพาให้เราประสบผลสำเร็จได้ ถึงแม้ว่าเขาจะสำเร็จและเขาจะเก่งขนาดไหนก็ตาม ถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองไม่ศรัทธาตัวเองและ ไม่มีความอยากมากพอที่จะสำเร็จ คุณก็จะ ท้อง่ายนอยง่าย แล้วก็จะหาเหตุผลต่างๆ นานามาทำให้ตัวเองเลิกทำไป เหตุผลเหล่านี้มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้นะคะ เพราะคนที่เก่งที่สุดประสบผลสำเร็จที่สุด เขาจะให้แนวคิดวิธีการเทคนิคต่างๆ แนวทางต่างๆ ย่นย่อระยะทางให้เราประสบผลสำเร็จอันเนี้ยจริง แต่ถ้าหากว่าเราไม่เรียนรู้และลงมือทำด้วยตัวเอง เราเรียนแต่ทฤษฎีแต่เราไม่ลงมือทำเลย อันนี้บอกเลยว่ายากมากที่จะประสบสำเร็จนะคะ เพราะการที่เราทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหามันมาตอนที่เราทำงาน ปัญหามันไม่ได้มาตอนที่เราเรียนใช่ไหมคะ เพราะอย่างนั้นเราก็จะต้องทำไปเรียนไปเจอไปปรับไปแก้ไป เราจะเป็นคนที่ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น เติบโตขึ้น เราก็จะค่อยแก้ปัญหาเก่ง เราก็จะเจออุปสรรคต่างๆ มากมาย เรื่องนี้ข้ามไปมันก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามาเรื่อยๆ และเรื่องที่เข้ามาใหม่ก็จะต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นและยากขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือความจริง แต่เราจะผ่านไปได้ เพราะเรามีฐานใจที่แข็งแกร่ง เพราะว่าที่ผ่านมาเราผ่านไปได้ แล้วทำไมเราจะผ่านมันไปไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือความเป็นจริง เพราะอย่างนั้นมันไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะนำพาให้เราสำเร็จได้ ถ้าหากว่าไม่ใช่ตัวของเราเองนะคะ พี่ไข่ขอบอกอีกนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่จะทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่หลุดลู่ตัวเอง เดินหลงทางหรือไปโฟกัสลู่วิ่งของคนอื่น ลดคุณค่าไปเปรียบเทียบกับใครๆ แล้วมาด้อยค่าตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้นะคะ สิ่งนี้ก็คือการที่คุณอะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณอะไม่ยอมฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แต่คุณอะกลับไปฟังเสียงข้างนอกมากกว่าเสียงหัวใจของตัวเอง หัวใจของคุณอะครั้งแรกที่คุณอยากเข้ามาทำคุณต้องการอะไร คุณคุยกับตัวเองว่ายังไง คุณมีเป้าหมายว่ายังไง พี่ไข่คุยกับตัวเองว่า พี่ไข่จะต้องคว้าเครื่องมือในการสร้างรายได้ เพื่อที่จะเป็น partner ของ Facebook ให้ได้ พี่ไข่จะต้องเป็น creator และสามารถผลิตคลิปผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ให้กับ Facebook แล้วพี่ไข่ก็จะต้องสร้างรายได้กับ Facebook ให้ได้ และพี่ไข่ก็จะต้องเป็นพนักงานของ Facebook และสร้างรายได้ให้ได้ทุกเดือน และพี่ไข่ก็ทำได้ทำไม่ได้ก็เอามันจนได้ เพราะพี่ผู้ไข่คุยกับตัวเองจบ เชื่อมั่นในตัวเอง อยากที่จะสำเร็จมากพอ และที่สำคัญที่สุดก็คือ พี่ผู้ไข่ฟังแค่เสียงหัวใจของตัวเอง พี่ผู้ไข่ไม่สนใจว่าคนนั้นจะพูดกับพี่ผู้ไข่ยังไง คนนี้จะว่าพี่ผู้ไข่ยังไง คนนั้นจะไม่ชอบพี่ผู้ไข่ยังไง เขาจะไม่โอเคกับพี่ผู้ไข่ยังไง พี่ผู้ไข่ไม่สน เพราะพี่ผู้ไข่บอกว่ามันเป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของพี่ เรื่องของพี่ เพราะพี่ตัดสินใจให้ตัวเองจบแล้ว คุยกับตัวเองจบแล้วว่า พี่ผู้ไข่ต้องการที่จะเปิดสร้างรายได้เป็น partner กับ Facebook สิ่งที่พี่ผู้ไข่จะต้องทำก็คือ 1 2 3 4 เป็น step ไป 1 วันมีคุณค่า 24 ชั่วโมง ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไหนจะธุรกิจส่วนตัวทำหน้าที่คุณแม่ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีทำหน้าที่ลูกที่ดี ดูแลตัวเอง ฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตัวเองผลิตคลิปผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ที่ดีต่างๆ เหล่านี้ไหนจะปัญหาอุปสรรคที่เราจะต้องเจออีก แล้วพี่ไข่ถามว่าในหนึ่งวันเราจะเอาเวลาที่ไหน ไปคิดให้เราอะบั่นทอนจิตใจ แล้วสิ่งเหล่านั้นอะมันไม่ได้ทำพาให้เราอะเติบโตไปข้างหน้า พี่ไข่ก็เลือกที่จะไม่ฟังเลือกที่จะไม่สนใจเพราะว่าพี่ไข่คุยกับตัวเองจบแล้วว่าเป้าหมายของพี่ไข่คือฉันต้องการเป็น partner กับ Facebook เพราะอย่างนั้นฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันไปถึงเป้าหมายและฉันจะต้องสร้างรายได้ และเป็นพนักงานผลิตคลิปให้กับ Facebook ให้ได้ทุกเดือน และพี่ไข่ก็เอามันจนได้ทำทั้งที่ไม่อยากทำก็ทำทำทั้งที่ไม่สบายก็ทำทำทั้งที่ไม่ว่างก็ทำทำทั้งที่ต้องทำอ่ะจำใจทำอ่ะก็ทำอันนี้คือความจริงในใจหมื่นแสนล้านคำอยู่ในใจ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผู้ไข่พูดมานี้ก็คือพี่ไข่ก้าวข้ามมาทั้งหมดแล้ว การที่เรา จะฝึกฝนตนให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งมากพอ เติบโตมากพอ สร้างฐานใจของตัวเองให้แข็งแกร่งมากพอ มีภาชนะรองรับใจที่ใหญ่ แล้วก็รองรับได้ทั้งความผิดพลาดล้มเหลว ความสำเร็จ รายได้หรือไม่ได้รายได้ก็แล้วแต่ตรงนี้เราต้องมีภาชนะรองรับที่ใหญ่มากพอ ถ้าวันนี้เราเข้ามาแล้วเราหมายใจจะได้แต่ รายได้เพียรถามหาแต่ยอดเงิน เพียรถามหาแต่การตั้งค่า แต่เราอะยังไม่มีคุณสมบัติที่คู่ควรมากพอ วันนี้เรามีอะไรคู่ควรกับการที่ Facebook เขาต้องการที่จะให้เรามาเป็นพนักงานหรือยัง พูดเรื่องจริงเจ็บปวดแต่มันคือความจริง เราต้องเป็นคนนั้นก่อน เราต้องฝึกฝนตนเองก่อน เราไม่เก่งเรื่องไหน เราไปฝึกฝนเรื่องนั้น เรามีทักษะในการสื่อสารที่ดีมากพอหรือยังคะ ภาษาพูดภาษากายเราได้ไหม เราทำคอนเทนต์ได้ดีหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ถ่ายรูปดีหรือยัง อัดคลิปวิดีโอโอเคหรือยัง สื่อสารดีหรือยัง หรือแม้แต่การไลฟ์สดของเรา ไลฟ์สดได้กับไลฟ์สดเป็นก็แตกต่างกันนะคะ แล้ววันนี้การที่เราทำแบบนี้เรามีความปรารถนาในใจหรือเปล่าว่าเราอะกำลังฝึกฝนตนอยู่ หรือเพียรถามหาแต่ยอดวิว เพียรถามหาแต่ผู้ติดตาม เพียรถามหาแต่รายได้ ถ้าเรายังเป็นอย่างนี้อยู่พี่ไผ่บอกเลยว่านี่ค่ะคือหลุมพรางของการที่เราไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จสักที พอเราทำไม่ได้ไปไม่ถึงเราไม่ได้ดังใจหมาย เราก็จะมีข้ออ้างต่างๆนานาแล้วแหละว่ามันทำไม่ได้มันไม่ใช่ทางมันไม่เหมาะโดนปิดกั้นเฟซบุ๊กไม่โอเคอย่างนั้นอย่างนี้ ข้ออ้างจะมาทันทีเลย และสิ่งเหล่านี้จะนำพาให้เราอะ ล้มเลิกและท้อใจไป จริงๆ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้บนโลกออนไลน์นะคะ เพราะวันนี้ถ้าหากว่าเราอะ เอาหัวใจของเราไปใส่ในการเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ก็คือถ้าหากว่าคุณต้องการลูกจ้างสักคนเนี่ย คุณอยากได้ลูกจ้างแบบไหน คุณอยากได้คนที่ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างหรือเปล่า คุณอยากได้คนที่ทำงานสักแต่ทำทำไปผลงานไม่โอเค ไม่มีการพัฒนาไม่โอเคเลยอย่างเงี้ย คุณอยากได้ไหม แล้วองค์กรคุณจะเติบโตหรือเปล่าทำเพียงเพราะว่าให้สิ้นเดือนแล้วก็รับเงินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากได้ไหม คนที่ดื้อ คนไม่เคารพกติกา คนที่แบบว่าทำให้องค์กรคุณเสียหายเสื่อมเสีย คุณอยากได้ไหม ลองเอาหัวใจของเราไปใส่ในการเป็นเจ้าของธุรกิจดูแล้วเราจะเข้าใจเลยว่าสิ่งไหนที่ไม่โอเค เราจะไม่ทำแค่นั้นเอง วันนี้เราอยากได้ลูกจ้างแบบไหน เราจงเป็นแบบนั้นก่อน เราอยากได้คนขยันขันแข็ง เราอยากได้คนที่ พัฒนาตัวเองฝึกฝนตนเอง อยากได้คนที่สามารถนำพาให้องค์กรของเราเติบโต อยากให้เข้ามาแล้วสามารถที่จะช่วยแบ่งเบา ช่วยที่จะทำให้เราอะองค์กรของเราสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้ สามารถที่จะสร้างเงินให้กับเราได้ ไม่ใช่มาเป็นภาระให้กับเรา หรือว่ามีความรู้สึกว่า ต้องการคนที่มีคุณภาพหรือเปล่า ใช่ไหม เราอยากได้แบบไหน เราจงเป็นแบบนั้นก่อน เหมือนกัน partner ของ Facebook ก็คือพนักงานของ Facebook มีหน้าที่ในการผลิตคลิปผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์ที่สดใหม่ มีคุณภาพให้กับ Facebook ในทุกๆวัน นี่ไง ที่เราจะต้องเข้าใจว่าคลิปที่มีคุณภาพที่มีความเป็นต้นฉบับสูง เพราะครีเอเตอร์แต่ละคนจะมีความน่ารัก ความมีเสน่ห์ ความมีจุดเด่นของแต่ละบุคคล บางคนสนุกสนานเฮฮาบันเทิง บางคนสาระ บางคนไม่มีสาระ บางคน ทำอาหารทำขนมกีฬา บางคนเลี้ยงลูก บางคนเกษตร บางคนซ่อมรถ บางคนตัดผม เห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลย เรามีสิ่งไหนเรานำสิ่งนั้นมานำเสนอ เราอย่าเพียรมองไกลจนเกินไป จนลืมมองตัวเองว่าวันนี้เรามีอะไรดีบ้าง เรามีคุณค่าเสมอ เราเก่งเสมอ เรายอดเยี่ยมเสมอ แต่วันนี้เราแค่ยังหาตัวเองไม่เจอเฉยๆ ถ้าหากว่าเราหาตัวเองเจอแล้ว เราจงไปในทิศทางนั้นเลย เราจะมีคนที่รักที่ชอบในแบบที่เราเป็นเราเสมอนะคะ เพราะพี่ไข่บอกเลยว่าคอนเทนต์ที่ดีคือคอนเทนต์ที่สามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้คน แก้ไขปัญหาให้กับผู้คน และสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับผู้คนได้ โดยเฉพาะการสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนกลุ่มใหญ่ ถ้าคุณทำได้ออนไลน์เป็นพลังทวีอยู่แล้ว ทั่วโลกค่ะ ไม่ได้อยู่แค่ประเทศไทย โอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้ทั้งผู้ติดตาม ยอดวิว รายได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาเอง วันนี้อย่าเพียรถามหาแต่ยอดวิว อย่าเพียรถามหาแต่รายได้ อย่าเพียรถามหาแต่ผู้ติดตาม แต่เราจงมาปรับที่ตัวเอง เราจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีมีประโยชน์ออกไป ให้กับผู้คนได้อย่างไรบ้างทำออกไปด้วยความรักทำออกไปด้วยความสุข ส่งออกไปให้สุด ไม่ต้องกัก ไม่ต้องหวง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บอกเลยว่าใครทำได้ประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์แน่นอนนะคะ เพราะวันนี้ถ้าหากว่าคุณเชื่อในกฎของแรงดึงดูดมากพอ เราให้ไปมากเท่าไหร่ สักวันหนึ่งคุณจะได้กลับมาเป็นร้อยพันเท่าทวี พี่ไข่บอกเลยว่าเราไม่คาดคิดด้วยซ้ำว่าเราจะได้นะคะ เพราะอย่างนั้นพี่ไข่ขอฝากส่งกำลังใจดีๆนะคะ ว่าวันนี้ให้เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาตัวเอง ไม่ลดคุณค่าของตัวเอง ฝึกฝนตนเอง ยืนระยะให้ได้สม่ำเสมอ แล้วก็จงทำสม่ำเสมอ อย่าทำทำหยุดหยุดอย่าขาดขาดหายหาย อย่าหลุดลู่ของตัวเอง ไปโฟกัสลู่วิ่งของคนอื่น ให้โฟกัสเป้าหมายของตัวเอง และฟังเสียงหัวใจของตัวเองเท่านั้น เชื่อมั่นตัวเองศรัทธาตัวเองให้เยอะๆ แล้ววันหนึ่งถ้าคุณทำได้คุณไปถึง คุณจะชื่นใจ คุณจะหายเหนื่อย เพราะเราอะทำเครื่องมือให้มาอยู่ในมือของเราอะเราใช้ระยะเวลาแค่สั้นๆ ถ้าคุณได้เครื่องมือทุกอย่างมาอยู่ในมือแล้ว ต่อไปคุณมีหน้าที่ในการผลิตคลิป ผลิตสื่อ ผลิตคอนเทนต์ เสิร์ฟให้กับ Facebook ด้วยคุณภาพ โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องมาตะบี้ตะบันไลฟ์สดมาตะบี้ตะบันโพสต์มาตะบี้ตะบันแบบว่าลงคลิปทีๆรัวๆซ้ำๆแล้ว เพราะเรามีหน้าที่ในการผลิตคลิปผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สดใหม่ที่สร้างสรรค์ให้กับ Facebook เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณนะคะ แต่ในวันเริ่มต้นที่เรายังไม่ผ่านการสร้างรายได้ เราสะสมนาทีอยู่ เราต้องโฟกัสในการสร้างตัวตน เราจะต้องเน้นที่เชิงปริมาณ เราต้องหาตัวเองให้เจอก่อนก่อนที่เราจะไปเน้นเชิงคุณภาพนะคะโอเคไหมเพราะอย่างนั้นแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้ถ้าเราเน้นเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพก็จะลดลง แต่พอเราผ่านการสร้างรายได้ไปแล้ว เราจะเน้นในเชิงคุณภาพ คุณก็จะต้องเข้าใจว่าถ้าเน้นเชิงคุณภาพเชิงปริมาณก็จะลดลงเช่นกันนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ไข่ก็อยากจะฝากบอกนะคะ ว่าสิ่งที่นำพาให้เราไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้กับการที่ทำออนไลน์ก็คือการที่เราไม่เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองมากพอ และเราไม่ยอมฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และเราเชื่อไม่สุดว่าเราจะทำได้เราจะสำเร็จได้ และเราไม่เชื่อว่าตัวเองจะสำเร็จได้จริงๆนะคะอันเนี้ยคือมันจะมีข้ออ้างต่างๆนานาทำให้เราอะถอดใจและล้มเลิกไปก่อน อันเนี้ยมีเยอะมากมายเลยนะคะเพราะพี่ไข่ก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนนะคะ เหตุผลมันจะไม่มีตอนรักหรอกค่ะ แต่เหตุผลมันจะมีตอนที่บอกเลิกเสมอนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ไข่ต้องขอตัวก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย